บอกเลยว่า Laviile นะครับเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เหมาะกับไอเทมดาบสายฟ้ามากที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับเพราะว่าการโจมตีปกติของ Laviile นะครับการโจมตีหนึ่งครั้งอ่ะจะปล่อยกระสุนออกมาทีละหลายนัดนะครับเมื่อ passive ทำงานแล้วคิดดูนะครับ ถ้าบวกกับไอเทมดาบสายฟ้าดาบสายฟ้านะครับจะมี passive นะครับเมื่อเราโจมตีครบสามครั้งอ่ะจะปล่อยสายฟ้าออกมาช็อตเป้าหมายคิดดู Laviile มันโจมตีรัวไงสายฟ้ารัวๆเลยครับเดี๋ยวดูนะครับช่วง late game Laviile เป็นฮีโร่ late game นะกลางเกม late game สักประมาณในทีที่เก้านะครับ เราผมได้ไอเทมดาบสายฟ้าแล้วก็คลิแล้วก็ค้อน Frost Hammer นะครับแค่นี้ก็โหดละ ค้อนใหม่นะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายก็จะทำ damage เพิ่มนะแล้วก็ ทำให้เป้าหมายนะครับติด slow นะครับ ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ แล้วก็ช่วง late game ก็จะออกมาเป็นคลิใหญ่นะครับ บอกเลยว่าดูเลือดแรงมาก Laviile อะ เวลาที่บวกกับ passive นะครับ อ่าดังล่างข้างล่างโดนละ ต้นเกมอาจจะอ่อนนะครับเราพยายามไม่ตายเยอะนะแบบ เลี้ยงให้ถึงช่วง late game นะครับสามารถสู้กับฮายาได้สบายเลยนะตอนนี้ฮายามันโกงไงปราบฮายาได้นะครับ Laviile อะ เวลาที่ฮายา ulti มาแล้วก็ stun เลย นะครับฟาร์มไปก่อนนะฮะ ช่วงต้นเกมเราอาจจะโดนกดนะครับ แต่พอถึงช่วงกลางเกมขึ้นไปนี่เอาเรื่องนะฮะ เพื่อนมาแล้วมาละ ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ ผมจะออกมาเป็น ดาบดูดเลือดนะครับก่อนนะครับเพราะว่า ต้นเกมอาจจะต้องถูกตอดเยอะนะครับอาจจะเสียเลือดเยอะแล้วก็พยายาม save ไป มาดิ รอรอรอเพื่อนมาละ เฮ้ยดึงดิเพื่อนดึงดิ ดึงดิโดนมาโดนไหม ถ้าโดนตายเนี่ย ulti stun ครับเรียบร้อยตายไหมฮายา อือหือนิดเดียวเองครับ เอาทีมันมาละ โดนเลยครับเรียบร้อยเร็วมาก ใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวรอรอครับอยากมี ไอ ดี เกม rov มีเรื่อง skin อะไรนะครับก็ทำมาได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่เพจนะครับของจริงต้องมีติดตามมากกว่าสองแสนคนนะครับ โอ้มาเยอะมากครับมันเล็งผมนี่ว่าไม่น่ารอดนะครับเรียบร้อยตายละช็อตนี้ เรียบร้อยขนาดนี้ก็หมอบเหอะ เดี๋ยว late game เจอกันนะครับ ฟาร์มต่อก็ฟาร์มต่อ ulti ไปครับเฮ้ยโดนนะเนี่ยซักตัวเอ้ยโดนตัวแม่นด้วยครับตายครับเรียบร้อยครับมันได้วูแมน สวยไปนะฮะโอเคสกอร์เริ่มมาละ มาละโดนเลยครับเรียบร้อย ulti ไปเพื่อนดึงมาสวยครับไปครับ stun หนึ่งทีครับโจมตีเรียบร้อยครับโอเค มาเพื่อนเอานี้โจมตีครับปับปับปับอือหือเกือบตายครับเกือบตาย ถอยป้อมด่วนนะครับถอยป้อมด่วน เอาเลยครับปึ๊บปึ๊บมีตัวมาไหมผมบวกเลยนะมีตัวมา มี buff แดงอยู่นะครับ อ้าวแค่สองตัวครับแบบนี้สวยเลยฮะเอาเลยครับนี่เอาดิ stun หนึ่งทีครับได้ดาบสายฟ้าพอดีครับอาริสต่อเพื่อน flick ดิ สวยอาริสต่อเลยฮะล่วงครับอาริสล่วงแน่ double kill ครับเอาหายามาอีกเอามาดิครับมาเลยมาเลยแน่ก็มาครับแน่บวกป่ะ flick ครับ เรียบร้อยครับตัวที่สาม triple kill ฮะ โอเค เห็นไหมครับดาบสายฟ้ามานี่เริ่มโหดละ ดูดูนะครับสายฟ้าช็อตอะดูนะ เห็นไหมครับ ยิงเปิด skill หนึ่งนี่แบบรัวๆ อ่ะลุยตัวครับ เราจะดันเลนวนยาวแล้วเลนล่างสบายละมาเพื่อน ตอนนี้ใครก็ได้นะครับชิ้นต่อไปก็คีนะครับแล้วตามด้วยคอนฟอร์เทเมอร์นะคอนสโลแล้วก็ทำ damage ulti กับเพื่อนดึงมาดิโดนโดนโดนดึงมาสวยครับ skill หนึ่งก็โจมตีตายครับหนึ่งตัวครับตัวที่สองไหม ตัวที่สองครับตัวที่สามมีแน่ครับโอ้โหแบบนี้ขอ quad kill ได้ไหมเนี่ย ตัวที่สามครับตัวที่สี่ต้องมานะครับเอาเลยมาเลยครับมาเลยอลิสเหรออลิสเหรอเรียบร้อยครับ quad kill ล่วงครับแบบนี้ล่วงเลย เห็นไหมครับดาบสายฟ้ามาละ นี่ยังไม่ได้คอนฟอสแฮมเมอร์นะครับแล้วก็ดูเลือดใหญ่นะ โอเคคีมาละชิ้นต่อไปก็เป็นฟอสแฮมเมอร์เลย หนียากนะครับบอกเลยว่าหนียากโดนรัวๆไปอะ มาดิแน่ก็มาแน่ก็มาผมพร้อมบวกอะ อย่าแหลมมานะครับคือแบบโดน stun คือยิงคือตายนะครับแป๊บเดียวอะ ไปหายาครับหายาหายาหายามา ไอ้อืมกาจะไป โดนละซิกแซกกับซิกแซก โอเคเพื่อน เอา dark ไหมเนี่ย ขอได้ไหม เช็ค โอเค เพื่อเราจะบวกตลอดเวลานะครับแป๊บหนึ่งใจเย็นต้องเอา dark ก่อน เอา buff ก่อนนะครับ เอา buff ก่อน แน่ก็มานะครับเปิดมาดิมาดิ มีตัวมาหรือเปล่า มีตัวมาครับ ว่าไงเพื่อน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิดึงมาดิดึง ulti ตายนี่เนี่ย เอาดิครับไอ้โดนโดนมาเดียว ulti ครับอาริสตายไหมแป๊บหนึ่ง ฟิกครับอาริสตายแน่อาริสอาริสนิดเดียวครับปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับล่วงฮะ โอเค ชึบ สิบตัว ลองมาใช้กันนะครับ Laviile กับดาบสายฟ้าโหดมาก ว่าไงว่าไงมีใครมายุเปล่า พร้อมบวกครับตอนนี้ครับพร้อมบวก จะเอา dark ต่อก็ได้นะผมว่า เอามาดีมาดีแน่ก็มา ต้องรอเพื่อนมาเอา dark นะครับ รอตันรอตันครับรอตันรอตัน เอานะครับเพื่อน ตันครับ เอาโดนฮายาเพื่อนเอาดิ สวยโจมตีมาเลยครับจังหวะนี้รัวๆเรียบร้อยครับ อือ ให้มาจ้ามาวะ รอแป๊บนะครับเติมเลือดแป๊บหนึ่ง สบายนะครับเกมนี้ไม่ยากไม่ยากเลย นี่ยังไม่เข้านาทีที่เก้านะนาทีที่สิบอะกลางเกมอะ ของเรามาแล้วไง ดาบสายฟ้าเปลี่ยนชีวิตนะครับ เอา dark ดีไหมเพื่อน ตันครับเฮ้ยโดนครับโดนได้ไหมเนี่ยเพื่อนโจมตีครับปุ๊บสายฟ้าติดเรียบร้อยครับตาย โดนรัวไงแล้วสายฟ้ามันพุ่งไปช็อตไงเลยตายนะครับ โอเคเพื่อน ขอนก็มาอะไรก็มาแล้วแบบไม่กลัวแล้วตอนนี้เหลือแค่ดูเลือดใหญ่ สุดท้ายก็เป็นออกเป็น เจาะเกาะนะครับของแครี่นะครับไม่ก็ออกทารอนก็ได้นะ โอเคเพื่อนมา ของพร้อมครับ เฮ้ยฮายาโดนครับฮายาโดนเพื่อนสวย อืมโดนสตันเพื่อนโอ้ยกะจะฟิกไปได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยากได้แบบผมขอโซโล่แล้วกันนะ ไล่คิวยันบอร์ด รอดูนะครับรอดู ถ้าไม่ตายก่อนนะ มาละมาละดูดูนะครับตัวนี้ดูนะดูสองหนึ่งครับสองหนึ่ง ครับปึ๊บปึ๊บโจมตีครับรัวรัวรัวครับ slow slow สายฟ้า slow สายฟ้าอีโดนอันติ แต่ว่ามันก็ตายนะ โอ้อดถ่ายรูปนะครับเนี่ย คลิปดันกลางแล้วอะ น่าจะจบแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้ามีดูดเลือดใหญ่น่าจะรอดนะครับ ใกล้จะได้เนี่ยพันกว่าอีกประมาณไม่กี่ร้อยหรือดูดเลือดใหญ่อะ น่าจะจบก่อนแล้วนะครับดูฝั่งมันตายสี่ละเหลือแค่ลิสก็ประมาณนี้นะครับในการมา แนะนำเซตไอเทมของ Laviile นะครับลองไปใช้กันนะครับเซตนี้โหด ดูครับตายครับเรียบร้อยโอเคครับ